ลีลามีสัปดาห์นี้ขอเชิญทุกท่านออกเดินทางเปิดประสบการณ์สุดพิเศษ ไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์พร้อมการดูแลอย่างอบอุ่นและ exclusive ในสไตล์เฉพาะตัวของคุณเอ๋เพื่อลูกค้าคนสำคัญทุกท่าน
สวิตเซอร์แลนด์เป็นรายการที่ลีลาวดีพัฒนารายการนี้มานานพอสมควรยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยอยากให้ทริปนี้สนุกนะครับ
ให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความทรงจำที่งดงาม ดื่มด่ำกับเสน่ห์เมืองสุดคลาสสิกแห่งสวิตเซอร์แลนด์
ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถกระเช้านะฮะกำลังจะขึ้นไปข้างบนครับนั่งรถมาจากอินเทอร์ลาเกนประมาณสักครึ่งชั่วโมงมาสถานีฮะสเตชเบิร์กตรงนี้จะขึ้นไปสองแวะฮะหนึ่งแวะคือเดี๋ยวจะแวะตรงที่เขาถ่ายทำศูนย์ศูนย์เจ็ดเจมส์บอนด์นะฮะจะเป็น ช่วงที่รับประทานอาหารมีภัตตาคารที่แบบมองวิวได้สามร้อยหกสิบองศาตรงนี้สวยแล้วก็ดังมากนะครับเพราะว่าศูนย์ศูนย์เจ็ดเข้ามาถ่ายทำที่นี่นะฮะหลังจากศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วเดี๋ยวจะเลยขึ้นไปเป็นหมู่บ้านชื่อว่ามูเลนหมู่บ้านที่อยู่ข้างบนนะฮะสวยมากทุกคนวางแผนหนึ่งวันเต็มๆสำหรับมาเที่ยวที่นี่เดี๋ยวไปดูกันครับว่าหนึ่งวันวันนี้มีอะไรบ้างข้างบนฮะเชิญครับ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วด้านนี้ นี่
Always put it in the same pocket.
ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วครับ นี่เอาละวันนี้เราไปเที่ยวเขาฟรีกัน ไปกันเลยครับเชิญครับบอกว่าอย่าทำตั๋วหายนะ <laughs> ถ้าทำตั๋วหายนะ Good morning ผมอยู่กับเจ้าหน้าที่นะฮะนี่ big boss นะฮะของ
No, no, no. Alan Ramsey.
อารันอารันนะฮะมิสเตอร์อารันนะฮะครับจะคอยดูแลเราพาเราขึ้นไปเที่ยวข้างบนนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยกับคนไทยนะครับว่าอารันเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะพาเราไปเที่ยวข้างบนเมื่อกี้อธิบายหลายอย่างทีเดียวว่ากระเช้าเนี่ยมีสองตัวนะส่วนกันอย่างนี้จะเสิร์ฟ
Pendulum.
เพื่อ ประหยัดพลังงานนะฮะมีการใช้พลังงานถ่วงกันแล้วก็มีการ return เรื่องกระแสไฟด้วยนะครับเอามาใช้ออกใช้ได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ที่ก็ทำอยู่นะฮะนี่คือวิธีการ ประหยัดพลังงานของชาวสวิสนะครับการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะนะครับบริษัททัวร์เราเองก็ลีลาวดีฮอลิเดย์นะครับ Image Holidays แล้วก็ อิลิท Holidays เราค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับสำหรับองค์กรที่ต้องการดูงานดูแบบพื้นที่สีเขียวนะครับการท่องเที่ยวแบบท่องเที่ยวแบบยั่งยืนสนับสนุนเรื่องนี้ติดต่อมาได้ครับเพราะเราค่อนข้างจะชำนาญเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยครับคุณผู้ชมสามารถมาเที่ยวด้วยการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนจริงๆครับ เราต่อกระเช้า นะครับสถานีแรกนี่เรามาแวะเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถออกเดินออกไปเดินเที่ยวเล่นได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เราเดี๋ยวเขาจะแวะลงมาทานอาหารกันนะครับต่ออีกหนึ่งกระเช้าด้วยตั๋วฟรีแบบเดิมฮะ เราเป็นนักท่องเที่ยวรอบๆนี้เป็นนักสกีหมดเลยนะฮะแล้วเราจะต้องทำตัวแปลกกับเขาหน่อยคือว่าเขาอาจจะมองแปลกๆว่าไอ้ตานี่แต่งตัวมาเที่ยวอย่างเดียวเลยคนอื่นเขาจะถือสกีกันหมดเลย ตรงนี้สวยมาก คุณผู้ชมดูแล้วเราก็ยืนอยู่บนพื้นที่ โปร่งนะฮะอันนี้คนละ feel กับพื้นกระจกที่จีนเนาะของจีนชอบทำพื้นกระจกแต่ที่นี่ทำเป็นพื้นโปร่งลงไปเลยนะครับลูกกรงเป็นตะข่ายนะครับที่เหล็กค่อนข้างจะแข็งแรงมากแล้วก็มีการทำ step ด้านหลังไว้สำหรับเหมือนกับเป็นอัฒจันทร์ประมาณนี้ฮะเป็นขั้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 นแล้วก็มีเอาหมอนวางไว้ นั่งดูเขากันไปนะครับคนสวิตไม่แน่ใจว่าเห็นเขาทุกวันก็ยังดื่มด่ำกับเขาอยู่นะตรงนี้เขาเป็นเขาที่อยู่ตรงข้ามกันกับจุงฟาวนะฮะเราอาจจะเห็นอีกข้างหนึ่งของจุงฟาวต้องให้อลันมาชี้ให้ดูนะฮะแล้วมีอีกหลายเขาที่เรียกว่าอยู่ตรงข้ามกันแถวนี้หมดเลยมาเป็นคู่นะถ่ายรูปคู่โอ้โหสวยมากหรือว่ามาคนเดียวต้องหาตากล้องดีๆถ่ายรูปไปสำหรับแจกแฟนเพลงนะนะสวยจริงแต่ถ้าคนกลัวความสูงเนี่ยอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่เพราะว่าด้านล่างค่อนข้างจะโปร่งมากเราเห็นทางเดินริมเขานะฮะที่เขาทำไว้เนี่ยเดินไปถึงนู่นนะนี่ถ้าคุณนิรุตมานะผมว่าคุณนิรุตไม่เดิน <laughs> คุณนิรุตอาจจะไม่ชอบอะไรที่แบบสูงๆแบบนี้มาเนี่ยอยากให้หลายๆคนมาสัมผัสวิวตรงนี้นะฮะสัมผัสลมเบาๆด้วยตัวเองสวยจริงๆ This is Schilthorn.
Yes.
Today we we can go.
Today Schilthorn. No, Schilthorn is closed.
ปิดเขาปิดเพื่อจะทำ cable car อีกเส้นทางหนึ่งคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่วันสุดท้ายของปีนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะเขาจะเปิด March นะฮะปี สองพันยี่สิบห้า ประมาณกลางกลางเดือน วันนี้เราเลยอดเข้าไปชมความสวยงามของหอตรงนั้นเราใช้คำว่าหอนะ จริงๆก็เป็น hall ฮะที่ทานอาหาร สามร้อยหกสิบ องศาสวยมาก เจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะฮะเขาไปถ่ายทำที่นี่ทำให้ที่นี่โด่งดังพอสมควรเลย So where is Jungfrau?
Jungfrau is here.
นี่จุงฟาวอยู่ตรงนี้นะฮะ จุงฟาวอยู่ทางด้านนี้นะครับ จะอยู่ตรงข้ามกันเลย Top of Europe จะอยู่ถัดไปตรงนี้ นี่
Top of Europe is
สวยจริงๆ ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นข้างล่างกัน เชิญครับ Shall we go? ไป
Let's go.
คุณรันพาไปแล้ว คุณอะไรเรากาแฟมาฝากพี่ตากล้องนะก็ทีมงานด้วยน่ารักมากเลยครับ นี่เป็นวิวที่สวยมาก This is beautiful nice. โอ้ยตรงนี้จะมีแบบสลิงนะฮะ แล้วก็แต่มี safety เรียบร้อยนะครับ มีตะข่ายด้านล่างด้วย เหมือนเราเดินบนเขานะ <laughs> นี่ไงเท่น่าดูเลย ได้เดินได้เต็มเท้าแล้วเดินผ่านในที่เล็กๆนี่บรรยากาศดีเด็กเย็นใช่โอ้โห เนี่ย มีโอกาสฮะมาเดินดู ลองบรรยากาศแบบนี้ดู โอ้โห นี่เด็กแบบนี้ใช้ได้เลย สุดยอดเลย นี่อลันอลันก็เดินด้วย สุดยอดเลยอลัน come on นี่โอ้โหเนี่ยมืออาชีพเนี่ย เราก็ค่อยเดินนี่วิ่งมาเลยดู <laughs> professional นะ
I've done it before.
<laughs> นี่ดูน่ารักคุณผู้ชม
But you cannot fall. You see, look.
เขาบอกไม่มีทางตกแน่นอน นี่โชว์โชว์เหนือ โอ้ ลาก่อน เขาบอกว่าไม่มีหล่นแน่นอน มาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ชมดูนี่ก็มีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ที่นี่ก็ทำไว้ ตรงนี้ก็เป็นกระจกก็แข็งแรงมากทีเดียว ค่อนข้างที่จะดูแล้วสบายใจในการเดิน <laughs> นะครับ แล้วเรามาเที่ยวเส้นทางเดินรอบๆแบบนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ไม่ควรพลาดนะฮะนอกจากเอาไปถ่ายรูปกับหิมะแล้วนะครับ สังเกตอาคารด้านบนคุณผู้ชมฮะนี่เป็นอาคารที่เขาห่อหุ้มอาคารด้วยทองแดงนะครับ เพราะว่าตัวทองแดงนี้จะทนลมนะครับ ทนการเปลี่ยนแปลงอากาศหลายอย่าง แล้วก็เรื่องของน้ำที่ซึมเข้าอาคารด้วย การใช้กระจกบางทีเนี่ยอายุงานอาจจะไม่ทนเท่าทองแดงนะครับ กระจกเองจริงๆแล้วมีปัญหาในเรื่องของรอยต่อประมาณนึงเหมือนกันนะฮะไปเราเดินดูวิวกันดูดิโห นะฮะแล้วก็ไม่ต้องใช้รองเท้าหุ้มเพื่อจะกันให้กระจกเขาเป็นรอยเลยนี่เขาปล่อยเลยในลักษณะนี้เลยเพราะมันอยู่ outdoor นะฮะไปบางบางเมืองเขากังวลว่ากลัวว่ามันจะเป็นรอยเขาก็หาถุงเท้ามาใส่ครอบ แล้วเราก็เดินเช็ดกันไปด้วย นะครับ
Don't move.
Yeah.
I'll hold on to you. And you can go down like this.
Can I?
And put this, yeah, just stand, stand like that. Now you're in, now you're in.
Ah.
Now, now you're fine.
<laughs>
But don't fall.
คือมันลื่นมากเลยร้าน เฮีย เอ้ย โอ้โห โอเค thank you thank you yeah thank you thank you thank you <laughs> thank you <laughs> thank you นี่เขาอยากให้เรา
Just taking the photograph.
สัมผัสบรรยากาศของการเล่นสกีฮะ แค่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังแค่นี้ก็สนุกแล้วนี่ฮะ นี่เจ้าของตัวจริงเขาอยู่นี่นี่ <laughs> thank you thank you Happy New Year <laughs> นี่เขาขึ้นมาผู้ชมเห็นไหมนั่งขึ้นมาแล้วกำลังวนลงไปด้วยสกีทั้งหมดเลยนะฮะนี่ลูกเล็กเด็กแดงเข้ามากันเต็มเลย พอขึ้นมาปุ๊บนี่ตรงนี้เป็นที่ปล่อยแล้วนะไปแล้วนี่เจอกันข้างล่างเลยนะครับเนี่ยลงไปหูนู่นเลยฮะถ้ารีบจริงๆก็ลงซ้ายไปเลยนู่น โอ้โห เป็นไงล่ะหูคุณนิรุตโทรมา คุณนิรุตโทรมา เดี๋ยวคุยกับคุณนิรุตก่อนครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ฮะ มูเรนครับหมู่บ้านที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันหกร้อย เกือบเกือบห้าสิบอะ หนึ่งพันหกร้อย นิดๆนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ กว่าแล้วก็คนอยู่กันสี่ห้าร้อยชีวิตเลยเนี่ยอยู่บนนี้ฮะเป็นหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านเก่าแก่นะเรานั่งกระเช้าจากตรงนี้ขึ้นมานะครับนี่เลยแล้วเมื่อกี้เราไปถึงสุดนู่นเลยสองหกเจ็ดเจ็ดนู่นฮะขึ้นไปเที่ยวบนนั้นไปดูนักสกีที่เขาขึ้นไปแล้วเราไปเดินรอบเขาไปดูเขาสวยๆเห็นไหมฮะชิดชอนเราไปดูยอดนู่นด้วยนั่งรถเบนช์ขึ้นไปนั่นหมายถึงว่านั่งเก้าอี้ฮะเก้าอี้สกีขึ้นไปแล้วก็สกีลงมากันนะครับส่วนเราเองเราเป็นนักท่องเที่ยวเราอย่างนี้เลยมานี่ขึ้นไปเที่ยวลงมานอนที่นี่ก็ได้นะครับถ้าอยากนอนในรูปแบบของการนอนเชิงเขาหิมะสวยๆอาหารสวิตอร่อยๆแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยนักสกีจากทั่วทุกมุมโลกโดยเฉพาะชาวสวิตจะมาอยู่ที่นี่กันเต็มไปหมดส่วนใหญ่มาก็อยู่กันหลายคืนพอสมควรนะ สามสี่ คืนอย่างน้อยแล้วก็มาสกีเช้าก็สกีเย็นก็นั่งทานอาหารกันจะเป็นลักษณะนี้หรือไม่ก็เล่นร่มก็มีนะฮะกีฬาพวก adventure ทั้งหลายที่นี่ครอบคลุมทีเดียวเดี๋ยวจะชวนคุณผู้ชมมาทานแบบนักสกีกันว่าที่นี่นักสกีเขาทานอะไรกันไปเดี๋ยวไปดูกันฮะเชิญฮะ คุณผู้ชมครับนี่คือมื้อกลางวันครับแล้วเรากำลังทานอาหารสวิตกันนะครับในภัตตาคารที่อยู่ในโรงแรมอัลเพนรูแปลว่าเป็นความเงียบสงบในเทือกเขาอัลไพน์อัลไพน์ก็คืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเทือกเขาแอลป์เราเรียกเขาว่าอัลไพน์เริ่มต้นที่ นี่ฟองดู เอาเจ้าขนมปังให้แน่นๆนะฮะจะได้ไม่หล่นลงไปในชีสสองชนิดที่เขาผสมไว้ในนี้นะครับเรายกยกขึ้นมาแล้วก็หมุนหน่อยนะครับเพื่อให้มัน หายคลายความร้อนแล้วก็หม่ำ อืมอันนี้เป็นขนมปังที่ค่อนข้างจะดูเป็น whole grain หน่อยนะครับ ลงไปหาชีสเหมือนเดิมทีนี้เราจะไม่คนเขามากเดี๋ยวพริกไทยเราจะหายไปเอาแล้วนะ อย่าอยู่เลย อืม อร่อยมาก คนชอบทานอาหารเช้านะ กัดไปพร้อมๆกันคำเดียวอ่ะมันหอมทุกอย่างเลยมันอร่อยมาก แล้วก็ครีมมี่หน่อยอันนี้อร่อยมาก เป็นไส้กรอกชั้นดี เราทานคู่กันกับเจ้ามันฝรั่งโรสตี้ครับเป็น plain โรสตี้ตัวนี้ มื้อนี้อร่อยมากคุณผู้ชม อร่อยเพราะว่าเรา อยู่ในโรงแรมเล็กๆนะครับ ที่เรียงกันอยู่บนความสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย เมตรนะฮะจากระดับน้ำทะเล มามองวิวสวยๆ มาทานอาหารอร่อยๆ ถ้ามีโอกาสอยากให้คุณผู้ชมลองมาทานอาหารที่นี่ดูสักมื้อฮะรสชาติแบบนี้เลยฮะ คุณผู้ชมครับ แนะนำเครื่องดื่มร้อนๆหิมะแบบนี้แน่นอนฮะที่เราเรียกกันว่าอเมริกาโน่ นี่คือที่สวิตนะฮะก็ทำชงกาแฟได้ค่อนข้างดีนำเข้าเมล็ดกาแฟจากทั่วทุกมุมโลกเหมือนกันมาสวิตแล้วไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดสำหรับการจิบเครื่องดื่มอุ่นๆร้อนๆแล้วก็มองเขาไปด้วยชมวิวไปด้วยนี่คือช็อกโกแลตร้อนนะครับที่ชาวสวิสนิยมรับประทานกันมากมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะฮะอย่าลืมนะฮะความภาคภูมิใจของชาวสวิสเขาฮะ <laughs> ยอดเยี่ยมเลยกับเขาสวยๆแบบนี้ฮะ มีป้ายบอกทางของ เมืองนี้ฮะครบเลยไปโรงแรมไปภัตตาคารนะฮะอำนวยความสะดวกครบครันบนหมู่บ้านเล็กๆขึ้นมาอยู่บนนี้โหตรงนี้เป็นทาง ทางสกีผ่านนะตรงนี้คุณผู้ชมนี่ ลงมาจากเขานู่นเลยลงจากเขามานี่คนที่อยู่หมู่บ้านนี้นะฮะมาพักกันที่นี่ที่บอกว่าพักกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยมาอยู่กันเลี้ยวเข้าบ้านไปเลยหรือไม่ถ้าไม่เลี้ยวนี่ตรงเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตไปเลย <laughs> นี่พุ่งเข้านี่เลยซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับบนนี้ยังมีเป็นตลาดที่ใช้สกีสกีช้อปปิ้งได้เลยนะฮะนี่คือถนนที่อยู่ในกลางตลาดน่ารักมากถ้ามีโอกาสจะชวนคุณผู้ชมมาพักบนนี้สักหนึ่งคืนเป็นประสบการณ์ที่รับรองได้ว่า ไม่ผิดหวังเลยทีเดียวก็ใช้สกีเดินทาง กลางหมู่บ้านอย่างนี้สี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงจากอินเทอร์ลาเกนครับมาไม่ได้ไกลมากมีกระเช้าขึ้นมาถึงบนนี้เลยฮะแล้วถ้าอยากมาค้างเนี่ยก็สามารถจองโรงแรมแล้วก็บริการยกกระเป๋าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาเอาขึ้นรถกระเช้ามาให้ส่งถึงโรงแรมได้เลยครับสบายๆฮะ นี่เราเดินเล่นบน ในหมู่บ้านนะครับใช้คำว่าบนก็ได้เพราะเดินขึ้นข้างบนนะครับสวยขนาดไหนดูด้านหลังเป็นเขาแล้วหมู่บ้านนี้อยู่กันดูก็มีการตีรั้วแบบนี้นะฮะล้อมๆอาณาเขตบ้านไว้นะครับถัดไปนี่เป็นโรงแรมนะอยู่กันหลังไม่สูงมากนักท่องเที่ยวก็มาเนี่ยจูงสุนัขมาเที่ยวด้วยนะครับเป็นเมืองที่ปกคลุมไปด้วยหิมะจริงๆนะครับนี่คุณผู้ชมดูมาแบบใหม่ๆเลยมาเป็นเกล็ดๆมาใหม่ๆเลยนี่คือหนึ่งหมู่บ้านที่แบบอยากให้คุณผู้ชมมานอนพักที่นี่สักหนึ่งคืนถ้ามาเที่ยวกับเราฮะมากับลีลาวดี Holidays นะฮะมากับ Image Holidays มากับ Elite Holidays นะครับจะมีหนึ่งคืนสำหรับ Snow Town แบบนี้อยู่กับหมู่บ้านที่มีหิมะปกคลุมเดินไปไหนมาไหนก็ไปด้วยสกีหรือว่าเราใช้รองเท้าที่อุ่นๆหน่อยเดินเล่นประทับใจแน่นอนมากับสามทัวร์แล้วฮะลีลาวดี Holidays Image Holidays Elite Holidays ครับ มาเที่ยวยุโรปกับเรานะครับ นั่งรถสบายๆแบบนี้คนขับเป็นคนไทยนะครับแล้วก็เข้าใจเราดีรถเป็นเบนซ์สปรินเตอร์นะครับมีหลายรูปแบบเข้าเมืองเล็กๆนะครับที่ไหนก็ได้ในสวิตเซอร์แลนด์ในยุโรปในทุกๆที่ครับมาเที่ยวกับเราครับลีลาวดี Holidays Image Holidays Elite Holidays ครับ ตอนนี้เราอยู่กลางเมืองลูเซิร์นเลยนะครับเมืองสุดฮิตของนักท่องเที่ยวไทยใครมาสวิตเซอร์แลนด์มักจะบรรจุเมืองลูเซิร์นไว้เป็นหนึ่งโปรแกรมที่ยังไงจะต้องมานะครับลีลาวดีพาลูกทัวร์มาเที่ยววันนี้ค้างที่ลูเซิร์นหนึ่งคืนตัวผมเองผมก็มาที่นี่หลายรอบนะครับและทุกรอบก็ต้องมาถ่ายรูปกับเจ้าสะพานไม้แห่งนี้มาลูเซิร์นทีไรสะพานไม้เนี่ยเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ไม่ควรพลาดเลยฮะสวยทุกครั้งที่มาเยือนครับ โอ้โห นี่คือค่ำคืนของวันที่หนึ่งมกราคมนะฮะ ปกติเขาดาวปีใหม่เขาจะจุดพลุกันนะทุกประเทศเลย ที่นี่ให้ความสำคัญกับวันแรกของปีวันนี้สองทุ่มกว่าๆจุดพลุกัน เรามายืนตรงสะพานนี้จะเห็นสวยที่สุดเพราะเป็นการถ่ายภาพผ่านสะพาน ไม้ไปด้วยแล้วเห็นพลุอยู่ด้านหลัง
ลีลามี สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ อิมเมจฮอลิเดย์ อิลิทฮอลิเดย์